ช่องหวยเด็ดหนึ่งร้อยหนึ่งสวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยรัฐบาลไทย งวดประจำวันพุธ ที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ แอดฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ แนวทางงวดนี้ครับ งวดนี้แอดให้ฟันเด่นไปที่ หก นะครับ ชุดเจาะครับ งวดนี้จัดไป สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบแปด ห้าสิบหก ห้าสิบแปด หกสิบแปด ช่องหวยเด็ด หนึ่งร้อยหนึ่ง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ